ความเป็นมาของวัฒนธรรม วัฒนธรรมแต่ละสังคม มีความเป็นมาจากปัจจัยหลาย ๆ ด้านที่แตกต่างกัน ทั้งปัจจัยของสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ เช่น ลักษณะภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำ ภูเขา ทะเล คนไทยจึงใช้แหล่งธรรมชาติในการประกอบอาชีพ ทำให้เกิดวัฒนธรรมทางความเชื่อและศาสนา ได้แก่ การลอยกระทง การขอพรจากพระแม่คงคา หรือประเพณีแห่นางแมว เพื่อขอฝนในฤดูแล้ง เป็นต้น เนื่องด้วยสังคมไทยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางเกษตรกรรม จึงประเพณีเกิดขึ้นมากมาย ได้แก่ ประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว เต้นกำรำเคียว เป็นต้น และด้วยวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นจากวิถีการดำเนินชีวิตของสังคมไทย จากในอดีตนี้เอง ทำให้เกิดเป็นค่านิยมทางวัฒนธรรม จนยึดถือปฏิบัติให้เป็นแก่นของวัฒนธรรมดั้งเดิมสืบต่อมา ในปัจจุบัน ถึงแม้จะมีอิทธิพลของวัฒนธรรมอื่นเข้ามาอย่างแพร่หลาย ซึ่งอาจเกิดจากเทคโนโลยีที่มีการสื่อสารกันอย่างรวดเร็ว แต่คนในสังคมไทยควรระลึกและร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมอันดีงามของไทยไว้ ให้ส่งต่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานสืบไป